Let's go มีเหรอ แล้วเลือกทางไงทางเลือกไอตัวขับรถช่างมันเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวที่วิ่งอยู่เออนั่นแหละ ตาม buggy ตาม buggy ตาม buggy
วะ เอ้ยตัวนี้ เฮ้ยโอ้โห ไอ้
เอ้า
โคตรไหล วิ่งเกมแบบเจออย่างเดียว
เฮ้ย ข้างหลังโคตรเนียน
เบอร์สี่พูดได้ไหมครับโอ้เบอร์สี่ อืมแสดงว่าไม่พูด
<laughs> อ๋อเข้าใจแล้วเป็นอย่างนี้นี่เอง
คือ
ใช่เหรอเพื่อน
โอเคขอบคุณสำหรับตอบครับ
แบบว่าสิ จริงดิ เล่นมานานแล้วเหรอ หึ ปกติมีทีมประจำ อ๋อทีมประจำไม่ออนเลยมาคนเดียว
คุยกับใครเนี่ย
เลยไม่ค่อยเก่งเหรอ แต่ก็พอยิงได้ก็ดีแล้วค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นไป ฮะอะไรนะเบอร์สี่ มันจะไหวเหรอวันแมนอะนะ กูคุยกับใครครับเนี่ย ไม่คิดจะพูดจริงเหรอเบอร์สี่
เบอร์สี่เขาเป็น ต่างชาติ
ศิลาภาศิลาภาเอ้ยชื่อเหมือนผู้หญิงเลย
ไม่น่าต่างชาติแล้วพี่ ชื่อไม่เหมือนผู้หญิงเลยนะพี่
เบอร์สี่ไม่เป็นต่างชาติหรอกแต่เป็นแฟนผม 君の虜になってしま
I got supplies.
อะไรวะเนี่ย
เอาคอมเพนนะ
เบอร์สี่ขับรถมารับหน่อยครับเบอร์สี่ขับรถมารับด้วยดูที่จะมาป่ะ ถ้ามาแสดงว่าได้ยิน เบอร์สี่ปล่อยกูคุยคนเดียวเบอร์สี่มารับหน่อยเบอร์สี่มารับหน่อยผมอยู่หลังสุดเลยเนี่ยเบอร์สี่ ดูที่จะมาป่ะ
เอา เบอร์สี่มารับ
ไม่มา งั้นมาดีนะงั้นมาเอาวะ โอ้ยได้ตัวนี้ซะด้วย
นี่ไงมันโดดมาแล้วพี่มันโดดมาแล้ว
Watch out! Watch out!
เฮ้ยมีคอนอีกนี่หว่า
ผมไงพี่ผมไงผมไง
ข้างหลัง ข้างหลังช่วยยิงหน่อย
เอาไปไหนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเลือดผมเต็มหลอดเลยผมได้เปรียบด้วยนะเมื่อกี้
โอ้ตายตายโอ้ตาย
คอนแม่งยิงมาจากไหนโดนกูวะไอ้เหี้ยกูตายเลย
โอ้โดนในจิงยิงหลัง
เออ หยาบชิบหายต้องวิ่งต่อ วิ่งใหม่อีกแก
เจอบักกี้พี่
ได้อยู่3คนอะ
ระเบิดสี
เป็นเบอร์สี่ได้ไงเนี่ยพี่
ปล่อยแม่งไปเบอร์สี่อะ แม่งวิ่งไป
มีมอไซค์อยู่
Marked a location.
อย่าพูดไหมเบอร์สี่
ไกลๆ
ลืมแถมใหม่
พี่มีมอไซค์มาจอดตรงผม
เฮ้ยโดน
โอ้เอาเชี่ย
เฮ้ยเอ้า
มาไงวะ
ไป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  เหี้ยรูนี้ออกไม่ได้อีก
มันอยู่นะปั๊มยาอยู่พี่
มันอยู่ตรงไหนอะปั๊มยาอยู่ไหนอะ
นี่ข้างหน้าพี่โลก
Watch out!
เอาอะ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
ระดับตก120
เฮ้ยเฮ้ยเอา เอาเฮ้ยโอ้ ไอ้ฟางเวน
เอารถขวารถขวา
เอาดิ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 เอามันหน่อยดิ
ยิงมันยิงมัน
เสร็จล่าเนี่ยเอาหน่อย แล้วเลือดตาเกษตร เรียบร้อยแล้วเบิด เอามันก่อนเก็บศพมันก่อน
มีคนเก็บ airdrop อยู่พี่
มีใช่ป่ะ
สามตัวสี่ตัว
นี่วิ่งข้ามถนนอยู่เอาดิเอาดิ
ใช่สองตัวสอง
เอาดิ ไอตัวขับรถช่างมันเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวที่วิ่งอยู่เออนั่นแหละ ตาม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  buggy ตาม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  buggy ยิงมันยิงมันยิงมัน
ไม่เอาวะ
เรื่องมันดี ไปต่อไปต่อไปต่อ อีก2ตัว จะไวขนาดนั้นเลยเหรอ
มันวิ่งมาขึ้นรถไปแบบพี่ อู้เกือบตายไม่นอนยิง
ตาพี่ยิงอยู่
ไอตัวรถอยู่กับผมพี่
มันอยู่ไหนอะสามชั้น
อยู่เนินล่าง ข้างหลังห้องน้ำ
ออกขวาออกขวานะ สวยครับ
Let's go มีเหรอ เฮ้ย ไม่มีว่ะขับรถโคตรเทพ
ไม่มี
อ้าว
ข้างหน้ามีอีกพี่ข้างหน้ามีอีกคนละเตีย
มันตายเลยอ่ะมันโดนยิงตายเลยอ่ะ
ใช่เหรอพี่
เออพี่รัดไม่ทันด้วยมันตายเลยมันล้มต่อหน้าเลย
อ๋อที่พี่ร้านไม่ทันเพราะว่าผมยิงเพื่อนมันแล้วมันตาย เอ้ยผมยิงผมยิงตัวสุดท้ายแล้วมันก็ตายไปเลย
เบอร์สี่จะจบเกมแล้วขอสักคำ
อืม คุณสี่ไปไหนละ
ฮัลโหลเบอร์ดี้ไม่กี้จะพูดเลยเหรอ
<laughs>
เพื่อน อยากได้ยินเสียงนาย
มีปะเนี่ย มันวิ่งมาแล้วพี่มันวิ่งมาแล้ว
ขวามี
หมด
เอาหมด
โอ้เบอร์สี่นี่ตัวแท้งเลย อ่ะ
I'm out.
รถถังฝั่งทนมันเนี่ยเบอร์สี่ ตึกตำรวจ เหี้ยโดนด้วย
วงแม่งไปอยู่แถวมันเลย
ตัวนึง
เบอร์สี่ออกมาพี่ อะไรครับเนี่ย โดนยิงอยู่อะ
มันอ้อมมันไอตัวเนี้ย เกรียนใช่ไหม
โดดละผมเห็นแล้วตัวซ้ายผมเห็นละ
ระวังนะ รอให้เพื่อนข้ามถนนไปเลย
บ้านนี้มี
พี่อู
บ้านส้ม
นี่มันอยู่ตรงดาเซียเรา ตรงเทสลา ตรงเทสลาตายเลย
ชั้นล่างอยู่ ตรงนี้
Watch out!
ข้างแข็งเลยพี่
กำแพงหน้าพี่
I'm out. Need ammo.
น็อกตัวพี่ตัวหนึ่ง
กินไก่แล้ว
เฮ้ย นะ9 ตัว
โคตรสุด
We're the best.
เอาเบอร์สี่ตาย
<laughs> เบอร์สี่ตายวง
เบอร์สี่ มันออกไปแล้วพี่มันออกมาแล้วอ่ะเฮีย